จำหลักการให้ดีก่อนจำหลักการจำหลักการคำซ้อนคืออะไรต้องเหมือนกันต้องคล้ายกันต้องตรงกันข้ามกันความหมายจะต้องชัดเจนขึ้นนี่คือ
เจนขึ้น
นี่คือคุณลักษณะของคำซ้อนต้องเหมือนต้องคล้ายต้องตรงหรือตรงกันข้ามก็ได้แต่ความหมายต้องชัดเจนเตรียมตัว ไป เร็ว เร็วเหมือนคล้ายตรงข้าม
ข้อสี่ครับ
ชื่อเฉา
ผม
อื้อฉาว
เฉือนแชไม่เอี่ยมข้อสี่
เชือน เชือน
ข้อสี่
ไม่เอี่ยม
ข้อสี่ครับผม
ข้อสี่ครับ
ข้อหนึ่งตัดอะไรออก
ข้อสี่
ข้อหนึ่งตัดอะไรออก
มวย
ผม
ผมมวย
มวย
ผมมวยครับ
มวย
ข้อสอง
วาย
มวย
ตัดอะไรออก
เก็บหอม
เดิน
เก็บหอม
เก็บหอมเป็นคำอะไร
แจว
เก็บหอมครับอาจารย์
เก็บหอมคำอะไร คำประ
เก็บ
ครับผสม
ผสม
ผม
เรือแจวคำอะไร
ผสมครับอาจารย์ ผสมครับอาจารย์
ข้อสามตัดอะไรออก
แปดเปื้อน
เข้ามาครับอาจารย์
ที่ป้อน
ข้าวหมาก
เพื่อน
เฮ้ยไอไอไอใครวะ
แปดเปื้อนครับ
กีตาร์แขวนอยู่ข้างหลังอ่ะ มีกีตาร์กี่ตัววะ ฮะ กีตาร์สวยอ่ะ
เดียวครับอาจารย์
เออกีตาร์สวยคอเว้าเลยอาจารย์ชอบยี่ห้ออะไรทาคามิเนะเปล่า
ไม่ใช่ครับอาจารย์
ไม่ใช่เหรอเออเฮ้ยใครอย่าเอารูปโป๊ไว้ข้างหลังล่ะอาจารย์แฉหมดน้ำมือติวติวอ่ะ เอาข้อสามตัดอะไรทิ้ง ข้าวอะไร
เข้ามาครับ
ข้าวหมาก
เข้ามา
มาก
หมาก
แปดเปื้อน ตัดไหม
แปดเปื้อน
เฮ้ยระวัง
ไม่ไม่
ตัดครับ
ซ้อนเพื่อเสียงนะ
ไม่ตัด
ตัดแปดเปื้อน
เปื้อน
เอาเฉลย ข้อสี่เป็นคำซ้อนทุกคำ
ข้อสี่
อื้อฉาว ความหมายเป็นยังไง ไม่เอี่ยมก่อนเป็น
ความหมายไม่
ชัดเจนขึ้น
ยังไงเหมือนกันไหมคล้ายกันไหม
เปลี่ยน
ใหม่
ความหมายชัดเจนขึ้น
เชือนกับแชร์นี่มันเป็นซ้อนอะไร
เชือนแชร์
เพื่อนแชร์
ซ้อน เสียงครับ
เออซ้อนเสียง ต้องไปฝึกต่อนะครับคำซ้อนเนี่ยไม่ยากหรอกอุ้ย เฮ้ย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  เอาต่อไป วันนี้เราได้อะไรไปหลายๆอย่างใครที่มีกระดาษจดไว้แต่ว่าเหมือนเดิมอาจารย์จะส่งไอ้นี่ให้ วันนี้จดไว้เลคเชอร์ไงเวลาเรียนระดับใครเรียนปริญญาโทบ้างเลคเชอร์คือเฮ้ยจดลวกๆไว้เฮ้ยอาจารย์สอนเรื่องนี้เรื่องนี้ แล้วก็ค่อยมาทบทวนจากไอ้ตัวนี้แล้วคุณจะเจอความเป็นตัวของตัวเอง อันนี้ไม่ใช่ที่อาจารย์จะมานั่งแบบโรงเรียนอนุบาลนะไอ้กอไก่ขอไข่ไม่ใช่การติวไม่ใช่การสอนโดยตรงการติวคือการฟื้นความรู้เก่าๆการให้เทคนิค ไม่ใช่การมาสอนนับหนึ่งไม่ใช่เอออาจารย์แม่งไม่สอนเลยไม่ใช่ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนอันดับแรกเราไปแบบแบบคู่ขนาน นะครับถ้าจะเปรียบเหมือนม้า อาจารย์ก็มีม้าที่ฝีเท้าดีมาก ใครที่จะเป็นจ็อกกี้ที่จะควบคุมเครื่องมือมันได้ เพราะฉะนั้นข้อสอบที่อาจารย์มาให้ฝึกเนี่ยมันมีประสิทธิภาพมากๆใครสามารถควบคุมได้มากเท่าไหร่ก็เท่ากับว่าคุณได้เปรียบ อ้าวโครงสร้างอีกแล้วโครงสร้างเร็ว เห็นไหมอาจารย์จะชอบ
ข้อสองครับข้อสอง
ใหญ่โตโอฬารครับ
สองครับ
เออ เห็นไหมอาจารย์จะชอบหลอกไงหลอกให้เหวอหลอกให้เคลิ้มเขาเรียกหลอกให้เคลิ้มแล้วก็แวบมาไอ้เรื่องที่เคยสอบไปแล้วนี่คือเทคนิคเวลาอาจารย์ติวเนี่ยแล้วอาจารย์ก็จะบอกอ้าวเร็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 ว
ใหญ่โตโอฬาร
แล้ววันนั้นคุณจะเข้าไปหลอนในห้องสอบเลยเสียงอาจารย์มันจะดังเฮ้ยเร็วเร็วเร็วแล้วมันเร็วจริงๆ ใหญ่โตโอฬาร พูดผีปีศาจความหมายเป็นยังไงเหมือนกันไหม
เหมือนกันครับ
เห็นไหมบางคนไปตีความเรื่องอื่นเป็นเรื่องคล้องจองแต่ไม่ใช่พูดก็คือพูดผีก็คือผีปีศาจพวกนี้เป็นทำไม เหมือนกัน
เดียวกันครับ
ใหญ่โตโอฬารความหมายเดียวกันนะนึกนึกนึกออกไหมไม่ออกใช่ไหมล่ะไปตีเป็นเรื่องอื่นเป็นอะไรเป็นสัมผัสใช่ไหมล่ะ
ก็ใหญ่
ถ้าสัมผัสมันเหมือนกันหมดเลยไหมหนึ่งสามสี่อ่ะปวดหัวตัวร้อน
ใช่ครับ
ใช่ไหมล่ะ
หัว ตัวคนละอัน
เพราะฉะนั้นโครงสร้างในที่นี้หมายถึง ความหมายของคำ
หมาย
นะ ความเห็นไหมมันโครงสร้างเนี่ยมันดูได้หลายมิติเลยน้อง เมื่อกี้อันดับแรกข้อที่ผ่านมาคือเรื่องของอะไร สัมผัสใช่ไหม ที่เราผ่านมาแล้วอ่ะกากับนาคากับหญ้าอะไรเงี้ย อันนั้นคือโครงสร้างในภาคสัมผัสโครงสร้างในมิติที่สองคือเป็นคำที่มี ความหมายเดียวกันพูดผีปีศาจก็คือผีทั้งหมดใหญ่โตโอฬารก็คือความยิ่งใหญ่นี่ได้สองมิติแล้วโครงสร้างนะครับข้อใดต่อไปนี้มีโครงสร้าง สะกดผิดสะกดถูกไปฝึกเอา ตอบข้อสองเดี๋ยวอาจารย์ส่งให้ ไปฝึกเอาทับศัพท์เอาลองตอบที่ข้อนี้เร็ว ใช้คำทับศัพท์ข้อใดผิดเร็ว
ข้อสี่ครับ
ผลิตภัณฑ์
นับหนึ่งถึงห้าหนึ่ง
ข้อข้อสี่ครับ
ข้อสองครับข้อสอง
ข้อสองเอา
ข้อสองครับ
ครับ
ใครอีก
ข้อสี่
สี่ครับอาจารย์
ข้อสองครับ
ข้อสี่ชนิดเติมอ่า refill มีไหมขออีกคนหนึ่งเร็วไอเปียพรชัย
ตอบสองครับอาจารย์
อ่าชื่อเปียว่าเราอ่ะ
ตอบสี่ครับอาจารย์
ครับ ชื่อเปียครับ
ข้อสี่ครับ
ข้อสี่ครับอาจารย์ครับ
ใครตอบสี่รายงานยศชื่อ
จ่าสิบตรีกิรติครับ
กีรติ
วิชา
ตอบสี่ครับ
เอาไปสี่
สิบตรีพลพล
อาจารย์
คะแนน โรคเอดเขาเรียกว่าโรคอะไร
นาทวีป่วยเป็นโรคเอดส์ เอช ไอวี
มัน
อะไรเอสไอวี
เป็นชื่อเฉพาะครับอาจารย์
โรคเอดส์อ่านดิไอตัวเหลืองๆอ่ะ ภูมิคุ้มกันเสื่อมหรือบกพร่อง
กลุ่มอาการภูมิคุ้มกันเสื่อม
ภูมิคุ้มกันกับเสื่อม
อ๋อ
ชั้นชั้นสูง
จริงๆแล้วคือภูมิคุ้มกันอะไรข้อสี่อ่ะ
ภูมิคุ้มกันบกพร่องครับอาจารย์
เคยได้ยินไหมเวลาเขาประกาศในกระทรวงสาธารณสุขอ่ะ เห็นไหมมีโอกาสโดนหลอกสูงไหม หลายๆคนคิดว่าอะไร ข้อนี้ยังไงก็ไม่ใช่ ไปฆ่าโสหุ้ยเป็นชนิดเติมเห็นไหมเขาเรียกว่ายอสอเขาเปลี่ยนทิศทางให้เราแบบ คิดว่าข้อถูกนี่ไม่ใช่เนี่ยเห็นไหม เนี่ยดีมากกีรติ เพราะฉะนั้นนิดเดียวคลิกเดียว ไปฝึกนะครับในแบบฝึกวิชาพื้นฐานอาจารย์เตรียมไว้ให้แล้วเรื่องนี้ยังไงคุณก็หนีไม่พ้นเรื่องตัวสะกดแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างน้อยสี่ข้อ คุณเจอห้าข้อคุณเจอแน่นอนห้า สี่ ยี่สิบโอ้โหยี่สิบคะแนนนึกสภาพดิยี่สิบคะแนนน่ะ อันนี้ก็ไปฝึกนะครับ ใครไม่แน่ใจก็ไปสืบค้นต่อ เอาละ สระ กับพยัญชนะภาษาอังกฤษอย่างงงสระมีกี่ตัว
ห้าตัว
เอาพูดมาอะไรบ้าง
A E I O U
O U
ถ้าไม่ถ้านอกเหนือจากนี้เป็นอะไรหมด
พยัญชนะ
พยัญชนะ
พยัญชนะครับ
เออ A ถึง Z เพราะฉะนั้นแยกเป็นสระห้าตัว A E I O U เพราะฉะนั้น Article เราจะรู้ได้ไงว่าเขาเราทดสอบเราเรื่อง Article คำนำหน้านามให้ดูจากอะไรดูจากคำตอบถูกต้องใช่ไหม ครับสำหรับ ห้องติวนะครับอาจารย์จะแนะนำการใช้ห้องติวและวิธีการ ใช้ให้เกิด ประสิทธิภาพสูงสุดในเวลาอันรวดเร็วนะครับที่ชื่อกับว่าอาจารย์ติวเร่งรัด ห้องติวเนี่ยจะมีสองแบบนะครับในแบบแรกเนี่ยจะเป็นห้องติวของ ระดับนายทหารสัญญาบัตร กับห้องติวที่สองก็จะเป็นห้องติวของ ระดับนายทหารประทวนและลูกจ้าง นะครับอย่างที่ปรากฏ ลำดับแรกเนี่ยเมื่อเราเข้ามาในห้องติวแล้วเนี่ยนะครับ ในห้องติวเนี่ย จะมีสิ่งที่เรียกว่าคู่มือ คู่มือหรือว่าคำแนะนำต่างๆเราจะต้องเลื่อนเข้ามาถ้าเราใช้จากโทรศัพท์มือถือ นะครับ เราไปที่คำว่าคู่มือ เราจะเห็นเลยว่าคู่มือ ที่หนึ่ง เป็นภาษาไทยคู่มือที่สองภาษาอังกฤษคู่มือที่สอง สังคมและความรู้รอบตัวคู่มือที่สี่คณิตศาสตร์นะจะดูให้ง่ายๆขึ้น ดูทางด้านซ้ายของจอภาพเห็นไหมครับ ในนี้ก็จะเป็นวิดีโอติวเจาะข้อสอบต่างๆตามรายวิชา ต่อไป จะเป็นเมนูที่ชื่อว่าไฟล์ เห็นไหมครับที่อาจารย์ชี้ ในนี้ก็จะเป็นไฟล์ข้อสอบจำนวนมากเลยที่อาจารย์ได้ใส่เอาไว้ให้หลากหลายวิชา นะครับ หลากหลายวิชา เสร็จแล้วเนี่ย วิธีการใช้หรือวิธีการฝึก คุณจะต้องฝึกทั้งสองรูปแบบจึงจะเกิดประสิทธิภาพอันสูงสุด รูปแบบแรก ยกตัวอย่างเช่น วิชาภาษาไทย คลิกเข้าไป เราจะฝึกด้วยวิธีการชมวิดีโอการติวเจาะข้อสอบโดยอาจารย์เนี่ย อาจารย์จะติวในนี้เลย เยอะแยะเลย ติวเจาะข้อสอบแบบนี้ต้องตอบแบบนี้ หลักการเป็นแบบนี้ แบบนี้เป็นแบบนี้ เมื่อคุณรับชมการติวเรียบร้อย คุณก็เข้าสู่ห้องสอบออนไลน์ทันทีเลย นะครับ ทำการสอบประเมินผลหลังติวเลย ปุ๊บ คุณก็ดูคะแนนทุน เอ๊ะ ทำไมได้น้อยจัง เอ๊ะ เรายังไม่เข้าใจเรื่องไหน เฮ้ย ผิดข้อ ห้าสิบแปด เอ๊ะ มันเรื่องนี้ คำยืมต่างประเทศ อ่ะ ไม่เป็นไร เข้ามาติวใหม่ เข้ามาฝึกในวิดีโอนี้กรอไป แล้วก็ไปสอบใหม่ ทำซ้ำไปซ้ำมา วิชาภาษาอังกฤษก็เหมือนกัน นะครับ เข้าไปติว อย่างยกตัวอย่างนี่ในเรื่องของ part conversation ก็คือการสนทนา ซึ่งข้อสอบพวกนี้จะเจอบ่อยมาก และจะทำให้คุณมีคะแนน นะครับ พวกการสนทนา part conversation ต่างๆ รวมถึง การติวเรื่องข้อสอบประวัติศาสตร์ชาติไทยก็ดี บทบาทหน้าที่พลเมืองก็ดี จริยธรรมคุณธรรมและศีลธรรม อาจารย์เป็นวิดีโอบันทึกไว้คุณหมดเรียบร้อยแล้ว วิชาพวกนี้จะทำให้คุณมีคะแนนรวมสะสม ไปช่วยวิชาวิชาที่ยากๆเป็นผลออนไลน์ให้คุณอีก ตามภาพที่ปรากฏเห็นไหมครับ ความรู้รอบตัวภาษาไทย ภาษาอังกฤษ อาจารย์ก็จะเติมเข้าไปเรื่อย ถ้าคำตอบมีคำว่า a an the หรือว่า blank blank ที่แปลว่าอะไรไม่ต้องทำไม
ไม่ต้องใส่
ไม่ต้องใส่อะไรปล่อยมันไว้เฉยๆ ตอนนี้เราตั้งเลยเลยว่าเฮ้ยเขากำลังทดสอบเราในเรื่อง เรื่องอะไร
Article
ถามว่าต้องแปล
Article
ต้องแปลทั้งหมดทั้งประโยคไหมต้องรู้ไหมว่ามันหมายความว่ายังไงทั้งประโยคจำเป็นไหม
ไม่จำเป็น
ไม่ต้องแปลครับ
เพราะว่าเรารีบเข้าใจไหมแปลอะไรคำเดียวคำนามใช่ไหมล่ะ
แปลครับ
article แปลว่าเขากำลังทดสอบเราว่า จะเอาอะไรมาใส่ในหน้าคำนาม ก็คือไอ้คำนำหน้าคำนามเนี่ยจะใส่อะไรดี a an the หรือ blank แค่นั้นเองไม่อยากรู้มันจะจะแปลว่าอะไรความหมายอะไรไม่เกี่ยวไม่สนใจไม่เกี่ยวเรื่อง article เพราะเขาไม่ได้ทดสอบเราเรื่องของ conversation เนี่ยใช่ไหมล่ะไอ้หลายคนมานั่งแปลอยู่นั่นแหละเพราะไม่รู้ไงว่าเขาทดสอบเราเรื่องอะไร เตรียมตัว เตรียมตัว หวังว่าโป้งเขาทดสอบเราเรื่องอะไร
Article ครับ
Article
Article
ครับ
เอาดูคำบ่งชี้คำบ่งชี้คือคำว่าอะไร
เออ
A
C
A ครับ A ครับ A
Blue pen
คำบ่งชี้คือคำสำคัญคือคำว่าอะไร pen
Blue ครับ
Pen ครับ blue pen
เป็นพยัญชนะ
pen แปลว่าอะไร
Pen ครับ
Pen ปากกา
ปากกาครับ
ปากกาเติม s ไหม
ไม่เติม
ไม่เติม
ใช่
แสดงว่าปากกากี่แท่ง
แท่งเดียว
แท่งเดียว
น้ำนับได้หนึ่งแท่ง เติมอะไร
A ครับ
A ครับ
เพราะว่า pen มันเป็นสระหรือเปล่า อยู่ใน A E I O U หรือเปล่า
ไม่เป็นครับ
ไม่อยู่
ข้อนี้ตอบได้เลยว่าตอบข้อ
ตัด An ครับ A ครับ
A ครับ
A ครับ
ใครยังตอบข้อ B ทำไมไป B อ่ะ
ตัด ตัด an เพราะว่าไม่ไม่มี A I O U
เดี๋ยวก่อนคำนามคือคำอะไร ข้อข้อเจ็ดสิบสองคำนามคือคำอะไร
Pen ครับ
คำนามคือ pen ครับ ส่วน blue ก็คือสีครับ
blue นี่ไม่เกี่ยวเลย
ของ ปากกาครับ
ไม่ใช่คำนาม ใช่ไหม
เป็น
ครับ
ปากกาแท่งเดียวคำนามนับได้ทำไมถึงรู้ว่าเป็นปากกาแท่งเดียว
ไม่เติม
ไม่ไม่เติม S ครับ
ไม่เติม S ครับ
จบไหม
จบครับ
ตอบ A ถูกไหม
ถูกครับ
I have a blue pen
ฉันมี
ใครงงมั่ง ถามตรงๆ
ปากกาสี
ถ้าเจอ article ไม่จำเป็นต้องแปลให้ดูอะไรคำอะไร
ดูคำนามครับ
และเป็นคำนามชนิดไหนนับได้นับไม่ได้ถูกต้องไหม
คำนาม ครับ
คำนามนับได้ครับ ไม่เติม s ครับเป็นเอกพจน์ครับ
นับได้ นับไม่ได้ เอกพจน์พหูพจน์ จริงไหมล่ะ ใช่ไหมล่ะ ดูอะไรมั่งหนึ่งเฮ้ย มันเป็นคำนามนับได้หรือนับไม่ได้ และนับได้นับไม่ได้เขาใช้อะไร เฮ้ย มันมากกว่าหนึ่งหรือ หรือมีแค่หนึ่งเดียว เอกพจน์คือมีแค่หนึ่งเดียวพหูพจน์คือมากกว่าหนึ่งแค่นั้นเอง งงไหม ใครงงบ้างถามตรงๆ ข้อนี้ ไม่ตอบแสดงว่าไม่งง เตรียมตัว ตอบเลยนะ เอาเปิดไมค์นะน้องนะ เสียงดังฟังชัดนะนี่อาจารย์ record ไปยัง record แล้ว เอาเตรียมตัว อาจารย์ไม่เฉลยนะ เอา
No article ครับ
No article.
No article.
เป็นสำเป็นสำนวน
ข้อพึงระมัดระวัง article บางตัวจำเป็นต้องจำจำเป็นต้องจำเช่นสิ่งที่เรียกว่าสำนวน บางคนคิดว่า เฮ้ย bed มันเตียงอันเดียว อย่าใช้หลักการนี้ทั้งหมด อันนี้เขาเรียกมักง่าย He won't go to bed.
ใช้ article เพราะว่าเพราะมีตัว p
The bed ก็ได้ แต่ว่า the bed เนี่ย มันไม่ได้ว่าแปลว่าไปนอน แปลว่าไปทำไม
ไปที่เตียงครับ
เออ ไปที่เตียงอาจจะไปหยิบของ แต่ถ้าว่า he want want ที่แปลว่าต้องการ go to bed ไม่ต้องเติมอะไร สำนวนนี้แปลว่าเขาต้องการไปทำไมแล้ว
ไปเตียงนอน
ไปนอนครับ
ถ้าอาจารย์ถาม พรชัย
ครับ
Where do you where do you go? คุณจะตอบว่าอะไร
Bed.
คุณจะไปนอนอ่ะ
Go to bed.
ไปที่เตียงครับ
I want I want to go to
I สั้นๆเลย He want to go ก็ย้อนสอนมาเลย
อาอาจารย์อาจารย์ถามว่าอะไรนะครับ
Go to bed. Go to bed
Where you going ก็ได้
อ่า I am going to bed ครับ
ไม่ต้อง I am ดิ เอาสั้นๆแบบเพื่อนกันอ่ะ
I want
เฮ้ย มึงไปไหน เฮ้ย มึงจะไปไหนอ่ะ
I go to bed ครับ
Bed.
ไม่ต้อง I แล้ว
Go to bed
เฮ้ย ไปไหน
Go
นอน
go to bed ครับ
To bed.
เพราะฉะนั้น go to bed แปลว่าอะไร
อ่าไปเตียงนอนครับ
เฮ้ย
Bed.
เพื่อนหอม
Bed bed.
Go to bed แปลว่าไปเตียงนอนเหรอ Go to bed แปลว่าอะไร
ไปนอนครับ
จบ
ไปนอน
จบไหม
จบครับ
ไปเตียงนอนกับไปนอนเนี่ยความหมายต่างกันไหม
ต่าง
ไปเตียงนอนเนี่ยนอนไหมจำเป็นไม่ต้องนอน
จะไปหยิบก็ได้หรือจะไปที่เตียงอย่างเดียว
เพราะฉะนั้นถ้า go to he won't go to the bed แสดงว่าเขาไปนอนหรือยัง
ยังครับ
ถ้ามีคำหลังต่อมาว่า for อะไร
จาก
for read read a book ตอนนี้ใช้ต้องเติมอะไรแล้ว
ต้อง the ครับ
เขาไปเตรียมทอน for แปลว่าอะไรเพื่อ
จาก
เพื่อ
อ่านหนังสือ
อ่านหนังสือ
ตอนนี้จะจะอันนี้ปล่อยว่างได้ไหม
ไม่ได้ครับ
เพราะฉะนั้นแต่ถ้าเกิดมี full stop bed จบแค่นี้ต้องทำไมทันที
No article
เออเพราะไม่มีอะไรมาต่อแล้ว เข้าใจหรือยัง
ครับ
ครับ
นี่คือสำนวน he won't go to bed อ๋อเขาจะไปนอนแล้ว เข้าใจไหมเนี่ย หลักง่ายๆ เจอคำว่า bed ถ้าไม่มีอะไรมาต่อ go to bed สำนวนแปลว่าไปนอนจบ เตรียมตัวข้อต่อไป ตอบเสียงดังๆนะ ข้อนี้อาจารย์เฉลยเลย
Just
มันก็คือสำนวน สำนวนใส่คำว่า a แปลว่า a
just
just a moment
Yes.
please แปลว่าอะไร
just a ดิ
กรุณารอ
จำไว้เลย เวลาใครเขาโทรศัพท์มาหาคุณ Hello
Yes.
uh, I want to call Mister
Just moment please.
Francis Just a moment please กรุณารอสักครู่ครับ Just a moment please แปลว่ากรุณารอสักครู่ หรือว่าพูดกันภาษาชาวบ้านรอเดี๋ยวนะ ต้องใส่อะไรเท่านั้นข้อนี้ถ้าเจอสำนวนนี้
อะ
อ่ะครับ
ใส่อะอย่างเดียว เวลาไปเจอข้อสอบ conversation นะ
ไปเลยสี่คะแนน
ใส่อย่างอื่นไม่ได้เลยนะ ไม่ใช่ just moment just the just an ไม่เกี่ยว just a อย่างเดียว รอเดี๋ยว รอเดี๋ยว พูดสุภาพ เพราะมันมีคำว่า please เข้ามา กรุณารอสักครู่นะครับ moment ที่แปลว่าสักครู่ห้วงเวลาสั้นๆห้วงเวลาสั้นๆ ต่อไป อันนี้ไม่ใช่สำนวนแล้วข้อนับตั้งแต่นี้ นับตั้งแต่นี้คือวิจารณญาณแล้ว เตรียมตัวพบเร็ว
E
And ครับ
ตอบ
E
ตอบ B ครับ and
And
ตอบ B ครับ
ครับ
And
ตอบ B ครับ
ครับอาจารย์
เพราะมันมีหลายอัน
ทำไมถึงตอบ B
เพราะเป็นสระ
มันเป็นสระ
เป็นสระ
I O U สระ
พวกเขาเห็นอะไร
เห็นช้างครับ elephant
ช้างครับอาจารย์
Elephant แปลว่าช้าง
และอะเพราะว่า
ถูกต้องเห็นไหม
B เอ่อตัวประธานหลาย
ถามว่า ถ้าไปเจอข้อสอบจริง ๆ แล้วไม่ได้มาฝึกไม่ได้โดนกระทุ้งโดนตอกย้ำเงี้ย น้องว่ามีหลุดไหม
มี
หลุดครับอาจารย์
ส่วนใหญ่จะตอบอะไร The กับอะไร
The
อะ
อะ
เพราะเพราะว่าอะไรตอบ the เพราะว่าใช้เพราะใช้เดาไงใช่ป่ะอ๋อช้างตัวใหญ่เพราะชี้เฉพาะที่อาจารย์ชอบไปไปแซวในในไลน์อ่ะโอ้โหเฮ้ยอย่าไปคิดเยอะเลย เพราะพวกเราไม่มีหลักการเนี่ย ถ้ามีหลักการจบเลยเฮ้ย A E I O U and จบเลย เนี่ยไม่ต้องคิดอะไรมาก อยากรู้ไหมว่าเขาเห็นช้างไม่สนใจกูกูจะรีบไปแล้วเวลาเหลือน้อยแล้ว elephant เติม an เลยช้างตัวเดียวด้วย แต่ถ้าเกิด elephant เติม s นะต้องใส่อะไรทันที
I
ช้างหลายตัวต้องใส่อะไร
I G
เติม S ครับ
เออ
กำลังดีเอ้ย
ต่อไปเตรียมตัว เอาเร็ว
รอด
The The ครับ
The
Front at front ตอบ the ครับ
The ครับ
มีหนึ่งเดียวสิ่งเดียว
Eiffel Tower
Tower แปลว่าอาคารหรือว่าหอคอย
ตึกไอเฟล
มีหนึ่งเดียว
หอไอเฟลครับ
ครับ
ฟรานซ์ที่แปลว่าประเทศฝรั่งเศส
เศส
The Eiffel
เพราะฉะนั้นหลักการข้อนี้หลาย ๆ คน โดนหลอก
สิ่งเดียว
อาจารย์บอกว่าอะไร A E I O U โดนหลอกยัง
โดน
โดนครับ
โดนแล้วครับ
แต่หลักการข้อนี้กฎของคำว่า the พระอาทิตย์มีหนึ่งเดียวในโลกใช้อะไร
ใช้ the ครับ
พระจันทร์ใช้อะไร
The Moon
ใช้ the
The Moon
เป็นคำนามชี้เฉพาะครับ
สภาพอากาศทวีปใช้อะไร พวกนี้เป็นตัวหลักๆ
ใช้ the
ใช้
เฉพาะใช้ the เพราะนั้น the Eiffel อ่านว่า the หรือ the
มีหนึ่งเดียว
มีเพียงสิ่งเดียวในโลก
อ่านว่า the ครับ
the หรือ the
The อ่านว่า the Eiffel ครับ
ทำไมถึงอ่านว่า the เพราะว่ามันเป็นสระใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่านว่า the นะอายเขานะน้อง
Tower
the ant แปลว่าอะไร ant ที่แปลว่า
มด
มด ไม่ใช่ the ant นะ
The ant
ถ้าเป็นสระ A E I O U อ่านว่า the นะ the The Eiffel Tower is located at France. The Eiffel หอไอเฟลต่อพ่อสิเข้าใจหรือยังหนึ่งเดียวจำอันนี้จำง่ายๆก่อนหนึ่งเดียว ภาษาอังกฤษมันจะให้เก่งวันเดียวมันเป็นไปไม่ได้หรอก มันจะเป็นการซึมซับ แต่นี่มันคือพื้นฐานที่ทำให้น้องสามารถต่อยอดต่อยอดทีละนิดทีละนิดมันเหมือนจิ๊กซอว์อะไม่มีใครมาฝึกภาษาอังกฤษวันนี้แล้วเก่งพรุ่งนี้ไม่มีทางอาจารย์ไม่เชื่อหรอกนะน้องต้องฝึกจากเนี้ยอาจารย์บางคนอาจจะคิดในใจหัวใจแม่งเอาอะไรว่าโคตรกระจอกเลยมาสอน อย่าไปคิดแบบนั้นนะมันเหมือนกับเราเล่นกล้าม อาจารย์ไม่รู้จะยกตัวอย่างอะไรมาแล้วนะเล่นกล้ามมันจะค่อยๆขึ้นค่อยๆขึ้นตอนเราหลับอ่ะเราตื่นมาอีกทีเราก็ไม่รู้แล้วกล้ามมันขึ้นมาดูอีกทีเฮ้ยทำไมข้อนี้ฉันคิดเร็วจังเลยวะแล้วมันถูกด้วยอ๋อเพราะเพราะว่ามันพัฒนาแบบก้าวกระโดดนั่นเอง ต่อไป